สวัสดีครับคุณผู้ชม ขอต้อนรับเข้าสู่รายการกรุงธนบุรีไทม์กันอีกครั้งหนึ่งครับ และสำหรับรายการของเราในสัปดาห์นี้ ส่งท้ายปี 2013 ด้วยการรวบรวมความเป็นที่สุดแห่งปีแบบฮาๆกวนๆมาฝากคุณผู้ชมกันครับ โดยทีมงานได้คัดเลือก 12 ความเป็นที่สุดแห่งกรุงธนบุรี FC มาฝากคุณผู้ชมกัน จะมีใครติดโผในการคัดเลือกของทีมงานส่งท้ายปีกันบ้าง มาเริ่มต้นกันที่หัวข้อแรกกันเลยครับโดยตำแหน่งแรกเป็นผู้ที่มาซ้อมไวที่สุดของทีมกรุงธนบุรี FC ได้แก่โค้ชวีกล้าศักดิ์สกุลจริยเลิศ โค้ชผู้รักษาประตูทีมกรุงธนบุรี FC ซึ่งเวลาเริ่มต้นการฝึกซ้อมของนักกีฬาจะเริ่มต้นที่เวลา 16 นาฬิกา แต่โค้ชวีนั้นบิดมอเตอร์ไซค์คู่ใจมาถึงสนามซ้อมตั้งแต่เวลา 14 นาฬิกาโดยประมาณ เรียกได้ว่าเป็นคนแรกที่มาถึงและเป็นตัวอย่างของทุกๆคนในทีมลำดับที่ 2 เป็นผู้เล่นที่ยิ้มหวานที่สุดและยิ้มได้ตลอดเวลา จะเป็นใครไปไม่ได้นอกจากเจ้าบอลจตุชัยทองบุตร ไม่ว่าจะทำอะไรก็แล้วแต่ ซ้อมหนักเบา ยิงเข้าหรือว่าไม่เข้า เหนื่อยหรือว่าไม่เหนื่อย เจ้าบอลก็จะยิ้มยิ้มยิ้มและยิ้มอยู่ตลอดเวลา เรียกได้ว่าเป็นผู้เล่นที่อารมณ์ดีที่สุดคนหนึ่งเลยทีเดียว จนปัจจุบันนี้ทีมงานก็ไม่ทราบเหมือนกันว่าเขาคนนี้เคยเสียใจอะไรในชีวิตมาบ้างหรือเปล่า มาต่อกันที่คนที่ฮาที่สุดประจำสโมสรของเราครับ เขาคนนั้นก็คือเจ้าแจ็คอรรถพงษ์เมษา โดยในวันแรกๆนั้นเจ้าแจ็คค่อนข้างที่จะเงียบ แต่เมื่อใช้เวลาในการปรับตัวและสนิทกับทุกคนได้อย่างรวดเร็ว จึงทำให้ความฮาของเจ้าตัวนั้นบังเกิด ในทุกๆวันเขาคนนี้จะมาด้วยความนิ่ง แต่มีมุกตลกมาทำให้ทุกคนต้องอึ้งตลอด ขนาดทีมงานยังอดที่จะขำกับการสร้างสรรค์มุกของเขาไม่ไหว ซึ่งตอนนี้ทีมงานเริ่มไม่มั่นใจแล้วครับว่า เจ้าแจ็คนั้นสร้างสรรค์เกมในตำแหน่งกองกลาง หรือสร้างสรรค์มุกตลกได้มากกว่ากัน ทางด้านของผู้เล่นที่เก๋าที่สุดอาจจะแปลกใจว่าทำไมถึงได้เก๋าได้ขนาดนี้ ใครจะไปเชื่อว่าเจ้าโลโก้โคเน่อบูบากาซิดิกี้ มิดฟิลด์ทีมกรุงธนบุรี FC ที่เต็มไปด้วยทักษะ จะซ่าที่สุดในทีม โดยเจ้าตัวนั้นชอบวางมาดเป็นนักเลงโตในสโมสร แต่ไม่ได้หมายถึงว่าจะชอบรังแกเพื่อนร่วมทีมนะครับ แต่เจ้าตัวนั้นชอบหยอกล้อและหาเรื่องกวนใจเพื่อนร่วมทีมซะมากกว่า และโคเน่นั้นชอบแกล้งกัปตันขุนพลกิจประชามากที่สุด สงสัยเจ้าตัวอยากจะได้ปลอกแขนกัปตันทีมมาครอบครองก็เป็นได้ มาต่อกันที่การเล่นลิงชิงบอลก่อนการฝึกซ้อมในทุกๆวัน แน่นอนว่าจะต้องมีผู้ที่เป็นลิง และคนที่ต้องมาเป็นลิงคอยไล่บอลมากที่สุดนั้นก็คือ พี่ตัวและพี่เบียร์สองสตาฟโค้ชและนักวิทยาศาสตร์การกีฬาประจำทีม ไม่รู้ว่าทั้งสองคนนั้นออมแรงหรือเก็บความสามารถไว้ให้นักฟุตบอลของเราตายใจหรือเปล่า แต่พูดถึงคนที่เป็นลิงบ่อยที่สุดในการเล่นลิงชิงบอลนั้น ทีมงานขอยกให้พี่ๆทั้งสองคนนี้เลยแล้วกันครับ อันดับต่อมาเป็นผู้เล่นที่เฉยที่สุดในปี 2013 ได้แก่แบ็คขวาหมายเลข 2 เจ้าเจสราวุธผายกลาง จากตำแหน่งที่ได้รับ คุณผู้ชมคงน่าจะเดาออกว่าเป็นผู้เล่นที่ช้าที่สุดในสโมสร และด้วยในตำแหน่งแบ็คจากการที่ต้องเติมเกมรุกอยู่ตลอดเวลา อาจจะทำให้แบ็คขวารายนี้ลงมาคุมเกมรับไม่ทัน แต่จากการสังเกตในการฝึกซ้อมและการแข่งขันทุกครั้ง เจเฉยไม่ได้เฉยเหมือนฉายา แต่กลับทำหน้าที่ได้ดี และเป็นตำแหน่งที่ไว้วางใจได้เป็นอย่างมากตำแหน่งหนึ่งในสโมสรของพวกเรา เมื่อพูดถึงพละกำลังในการสังหารประตู ควาคูซามูเอลดูอัลหรือเจ้าเดีย นับได้ว่าเป็นผู้เล่นที่ยิงบอลหนักที่สุดของทีมกรุงธนบุรี FC โดยตำแหน่งกองหลังของเจ้าตัวนั้นได้ใช้ประโยชน์จากพละกำลัง ทำให้เคลียร์บอลได้หนักหน่วงและเฉียบขาด และตอนซ้อมการทำประตู เจ้าเดียก็วางเท้ายิงได้อย่างมีพลังที่รุนแรง จนผู้รักษาประตูหวาดผวา ถ้าไม่เกร็งแขนรอแล้วก็อาจจะทำให้บาดเจ็บได้ ตำแหน่งยิงหนักมากที่สุดของทีมจึงตกเป็นของเจ้าเดียปราการหลังหมายเลข 23 รายนี้อย่างไม่ต้องสงสัย ทางด้านของผู้เล่นที่มีรูปร่างและสัดส่วนของร่างกายที่เต็มไปด้วยกล้ามเนื้อ หรือเป็นเจ้าแห่งฟิตเนสของทีมมากที่สุดนั่นก็คือ เจ้าอามยุทธนาเลิศคลัง ปีกขวาจอมครอสแห่งกรุงธนบุรี FC ด้วยความที่เจ้าตัวใส่ใจและให้ความสำคัญกับกล้ามเนื้อและความหนาของร่างกายเป็นสิ่งสำคัญ จึงทำให้เจ้าอามเป็นผู้เล่นที่สร้างกล้ามเนื้อได้สวยงามและล่ำมากที่สุดประจำทีม ในทีมฟุตบอลที่มีแต่ชายหนุ่มที่เดินทางตามฝันและทำในสิ่งที่พวกเขารักยังมีสุภาพสตรีคนหนึ่ง และเป็นหนึ่งเดียวในทีมกรุงธนบุรี FC ที่คอยดูแลอาการบาดเจ็บของนักเตะของพวกเรา ทีมงานจึงมอบตำแหน่งบุคคลที่สวยที่สุดในสโมสรให้กับพี่แก้มนักวิทยาศาสตร์การกีฬาประจำทีม เพราะว่าเธอคนนี้ครับเป็นผู้หญิงคนเดียวในสโมสรของพวกเรานั่นเอง มาถึงผู้เล่นที่มีวาทศิลป์หรือพูดมากและพูดไม่หยุดประจำสโมสรได้แก่ เจ้าก๊อตชัยพัฒน์รัตนธนังพงศ์ ซึ่งในขณะที่เจ้าตัวยังไม่ได้รับอาการบาดเจ็บ เจ้าก๊อตก็ยังพูดมากกว่าใครในสโมสรแล้ว และในครึ่งฤดูกาลหลังของเจ้าตัว ที่ต้องได้รับการผ่าตัด และยังไม่สามารถลงซ้อมหนักๆแบบเพื่อนร่วมทีมได้ ยิ่งทำให้เจ้าตัวมีเวลาว่างในการแซวเพื่อนร่วมทีมมากขึ้น ถ้ามีการจัดให้โต้วาทีแข่งกันแล้ว คงเป็นเจ้าก๊อตที่จะมาแรงแซงคว้าชัยไปได้แน่นอน ลำดับถัดมาเป็นผู้เล่นที่เรียกได้ว่าเนียนที่สุดประจำสโมสร นั่นก็คือบริสเฮนรี่โจเอลศูนย์หน้าต่างชาติรูปร่างสูงใหญ่ของพวกเรา โดยเจ้าบริสนั้นมักจะแกล้งทำเป็นไม่เข้าใจภาษาไทย และแกล้งเนียนตีหน้ามึนงงถ้าพูดภาษาไทยกับเขา แต่ความจริงแล้วเจ้าตัวนั้นเข้าใจภาษาไทยชัดเจนแจ่มแจ้งแทบจะ 100% ถ้ามีใครเผลอไปแซวบริสเป็นภาษาไทยแล้วอาจจะโดนเจ้าตัวแซวกลับมาเป็นภาษาบ้านเกิดของเขาในทันทีเลยทีเดียว และตำแหน่งสุดท้ายที่ทีมงานได้คัดเลือกมาในเทปส่งท้ายปี 2013 นั่นก็คือ ผู้เล่นที่ทานข้าวเยอะที่สุดประจำสโมสรฟุตบอลกรุงธนบุรี ไม่มีใครเชื่อแน่นอนครับว่าเจ้าเจอนุชาสนประโคน ศูนย์หน้าร่างเล็กของพวกเรา จะทานข้าวเยอะที่สุดในสโมสร ไม่ว่าจะเป็นก่อนทำการแข่งขันหรือหลังทำการฝึกซ้อมในแต่ละวัน เจ้าเจนั้นต้องมีเบิ้ลข้าว2จานหรือทาน2กล่องตลอด แต่ทำไมรูปร่างของเจ้าตัวนั้นจึงไม่ใหญ่ขึ้นสักที ยังคงเป็นเจยุงที่โดนแซวอยู่ตลอดเวลาว่ามีรูปร่างเล็กเหมือนยุงอยู่ตลอด และทั้ง 12 ตำแหน่งที่ทางทีมงานรายการกรุงธนบุรีไทม์ได้จัดมาเป็นที่สุดของทีมกรุงธนบุรี FC ในแบบฉบับที่สนุกสนานฮาฮากวนๆส่งท้ายปี 2013 มีตำแหน่งไหนที่ตรงใจของแฟนคลับพันธุ์แท้กันบ้างครับ เข้ามาแสดงความคิดเห็นกันได้ทาง Facebook Fanpage ของทางสโมสรครับ สำหรับวันนี้ทีมงานรายการกรุงธนบุรีไทม์ต้องขอลาคุณผู้ชมไปก่อน สวัสดีแฟนคลับพันธุ์แท้ทีมกรุงธนบุรี FC และสวัสดีปีใหม่ชาวฝั่งธนทุกๆคนครับ
Scratch your way to surface.